สวัสดีครับผมวันนี้เอาแนวทางการผ่าน VR Mission ระดับ Brutal หนึ่งถึงห้า มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นระดับ Hard เลยก็ VR Mission ระดับ Brutal เนี่ยมันคืออะไรก่อนนะฮะมันเป็น VR แบบพิเศษของภาค Rebirth นั่นเองนะครับ ที่จะปลดล็อกเมื่อเราเคลียร์ Quest Proto Relic ทั้งหมดในเกมแล้วก็ฆ่าบอสพิเศษของเกมแล้วนั่นเองนะครับ คำแนะนำก่อนลง Brutal นะครับ ก็แนะนำว่าให้เราไปเคลียร์ side quest ให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ Weapon Level เนี่ยควรจะเลเวลแปดขึ้นไป ส่วน Party Level เนี่ยควรจะเลเวลสิบไปเลยนะครับ ของรางวัลมีอะไรบ้างก็จะมีหลักๆเลยนะครับ Elemental Materia ลูกที่สาม Magnify Materia ลูกที่สาม รวมไปถึงเครื่องประดับ Gutter d e m a r u นะครับที่ทำให้เรามี Limit Break เต็มตั้งแต่การเริ่มต่อสู้เลยนะครับผม ใครที่เคยเล่นภาคที่แล้วมาเนี่ยก็น่าจะจำได้เป็นอย่างดีนะ build ที่ผมทำเนี่ยจะเป็น build spam เวท Quake นะครับ แล้วก็จะเป็นการ spam Limit Break ด้วย เนื่องจากว่าเราจะใช้เป็น Limit Siphon นะครับ แล้วก็ Limit Break Support ทำการดูดเอา Limit ของเพื่อนร่วมทีมมาให้คลาวนะครับ คลาวก็จะ spam Limit Break ได้รัวๆเลย เรามาดู build นะครับ คลาวจะเป็นสายเวทมนต์ถือเป็น Runeblade ไว้ เครื่องป้องกันเป็น Satan Bracer นะครับ เครื่องประดับเป็น Enhanced Expeditionary Medal เนี่ยเป็นเครื่องประดับที่จะทำให้ตอนเริ่มต่อสู้เราจะมี Limit Break Level สอง เลยนะครับ มันจะได้จากการที่เราเนี่ยไป craft ให้ได้ถึง เลเวลสิบห้า ก่อนนะครับ ถึงจะมีมาให้ craft ก็ไปเพิ่มเวลการ craft ก่อนนะฮะ ถัดมาคือ Materia มีอะไรบ้างก็จะมี Magnify Materia นะครับ แล้วก็เป็นเวทมนต์อาจจะเป็น Fire and Ice หรือว่า Thunder and Wind ก็ได้นะครับ คือว่าแล้วแต่ว่าเราจะเจอกับ monster ประเภทอะไรก็เปลี่ยนตามนั้นนะครับ ถัดมาคือ Magnify ตอนแรกเนี่ยเราจะมี Magnify แค่ สอง ลูกนะฮะ อันนี้เดี๋ยวพอท่านผู้ชมผ่านอันที่สี่เนี่ยค่อยเอามาเปลี่ยนเอานะ แล้วก็เวทมนต์นะครับอาจจะเป็น Fire and Ice หรือว่าจะเป็น Lightning and Wind ก็ได้นะครับ เอช พี up เอ็ม พี up นะฮะ อสูรเป็น Gilgamesh แล้วก็ เอ ที บี Stacker First Strike Materia Steadfast Block นะครับ Precision Defense Limit Siphon อันนี้ก็คือว่าเราจะทำการเป็น Materia ที่เอาไว้ดูด Limit Break จากเพื่อนเป็นของเรานะครับ อันนี้นะ แล้วก็เป็น เอ ที บี Boost นะครับ Fire Materia กับ Elemental ผูกไว้ที่เกราะจะได้ป้องกันเวทไฟได้ครับ Weapon Skill คือ เอ ที บี Charge Rate Up นะฮะ Limit Break สิบเปอร์เซ็นต์ Magic Attack Up ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็เป็น Full Power Magic ทำให้พอเรามี เอ็ม พี เต็มเนี่ย เราจะยิงเวทแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ทีฟ่าตัวทำ damage นะครับ ใส่เป็น Dragon Claw เลยนะครับ เครื่องป้องกันเป็น Hades Armlet หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่มีช่องเยอะๆนะฮะ ได้หมดเลย เครื่องประดับเนี่ยเป็น Limit Booster นะครับ จะทำให้เวลาเราเริ่มต่อสู้มาเนี่ยมี Limit Break ครึ่งหลอดแล้วนะครับ เอาไว้ให้คลาวดูด อ่า Limit Break จากทิฟ้าได้นะครับ อันเนี้ยมันได้จากการที่เราไปแข่ง G-Bike ที่ Go Saucer หรือว่าเกมมินิเกมแข่งมอไซค์ได้ประมาณ สามหมื่น ขึ้นไปจะได้มานะฮะ Materia มี Elemental Fire นะครับผม แล้วก็เป็น Skill Master แล้วก็ เอ ที บี Assist เราจะ Dive Kick สอง ครั้งเพื่อที่จะเพิ่ม เอ ที บี ให้เพื่อนๆอีก สอง คนในปาร์ตี้เรานะครับ อสูรโอดิน แล้วก็ เอช พี Up Auto Unique Ability นะครับ Strength Up อ่า Steadfast Block นะครับ Precision Defense เป็น Subversion Materia นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยไปเบรกเกราะ monster ที่แบบว่ามีพวก Dispel หรือว่ามีเกราะป้องกันอยู่นะฮะ แล้วก็ผูกกับ Materia Warding นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาทิฟ้าเนี่ยไปชกกับทอนเบอรี่นะครับ Warding กับ Subversion เนี่ยจะทำให้เราโดนทอนเบอรี่แทงแล้วก็ไม่ตายในทีเดียวนะ โอเคนะครับ Weapon Skill มี เอ ที บี Charge Rate Up ครับผม Weapon Ability Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ Enhance Technique ครับท่าสามเหลี่ยมแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Power บวก ยี่สิบ ครับ เอลิสเป็นตัวไล่เวท Quake ของเรานะครับ ใส่เป็นอาวุธแกมแบนไทป่ะครับ อ่านไม่ออกนะครับผม แล้วก็เครื่องป้องกันเป็นเซทรันอาร์มเลตนะครับ เครื่องประดับจะเป็นโชโกคิงส์เคปทำให้เรามี เอ ที บี เพิ่มมาเป็น หนึ่ง หลอดตั้งแต่เริ่มต่อสู้นะครับลงกับ First Strike เราจะเริ่มต่อสู้มามี เอ ที บี สอง หลอดทันที โอเคนะครับโชโกคิงเนี่ยมันได้จากการแข่งโจโกโบที่ Go Saucer แบบ Gold Cup นะครับ ต้องไปทำ quest มาก่อนถึงจะแข่ง Gold Cup ได้นะครับ ส่วน Materia เนี่ยก็คือเป็น Swift Cast นะครับผมอาจจะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองก็พอแล้วครับ ไม่ต้องเป็นเลเวลสี่เลเวลห้าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ Materia เป็น Quake นะครับผมหรือว่า Petrify ครับจะเป็นแบบ Poison and Petrify ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราควรจะมี Petrify Level สาม ไว้อันนึงนะ Magic Focus นะครับผูกกับ Petrify เหมือนกันจะทำให้เราใช้ท่า Petrify หรือว่าไอเวท Quake เนี่ยได้แรงขึ้นนะครับ เอช พี up เอ็ม พี up Phoenix นะผมอสูร Phoenix นะครับ แล้วก็ เอ ที บี Boost Limit Support Materia อันนี้ทำให้ทุกครั้งที่ เอริสได้ Limit Break Gauge ขึ้นมาเนี่ย มันจะโอนไปให้ตัวละครอีก สอง คนของเรานะครับทำให้คลาวเนี่ยได้ Limit Break เร็วขึ้นไปอีกนะครับ Steadfast Block เอ ที บี Stacker ครับผม Magic Up First Strike แล้วก็เป็น Magnify นะครับผูกกับอ่า Petrify หรือว่าเวท Quake นะครับ สรุปแล้วเราใช้เวท Quake เนี่ยประมาณ สาม ก้อนเลยนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็น Weapon Skill ครับ Reply ครับผม เอ ที บี Charge Rate Up Magic บวก ยี่สิบ แล้วก็ Max เอ็ม พี บวก สาม ครับ เอาละครับ Brutal หนึ่งนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็น Aerith กดใช้ Queka นะครับ แบบ Magnify ใส่ monster เนี่ย ที่ Brutal หนึ่งถึงสาม นะครับ แค่นี้คือ monster ก็แทบจะไม่รอดแล้วนะครับผมด่านที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเอา Aerith เนี่ย Queka ครับ เรียบร้อยจะเห็นว่าหลังจากที่เราใช้ Queka เสร็จเนี่ย คลาวกับทิฟ้าเนี่ยจะได้ Limit Break เยอะขึ้นมากๆเลยนะฮะอ่าแล้วเราก็ผมขอข้ามมาที่ด่านสิบเลยนะครับ เพราะว่าด่านหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ Queka ไปครับ ตูมตามตูมตามตูมตาม เรียบร้อยนะครับสำหรับ Brutal หนึ่ง ประมาณนาทีครึ่งนะครับ Brutal สองเนี่ย monster จะอึดขึ้นนะครับ เราจะเปลี่ยน combo เป็น Cloud เอ ที บี Boost นะครับ สลับมาที่ Aerith ใช้ Arcane Ward ไปที่ Cloud นะฮะ แล้วก็ เอ ที บี Boost ปุ๊บ ตัวละครเราจะมี เอ ที บี เต็มทั้งสองคนนะครับ จากนั้นเราก็จะสแปมเวทมนต์เลยนะครับ เควก้าหรือว่าจะเป็นไฟลาก้า บิสก้าก็ได้แล้วแต่ว่า monster จะแพ้อะไรนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะมี monster อะไรทนได้นะที่ Brutal สองครับ มาดูอีกรอบนะครับผม เราก็จะ เอ ที บี Boost ที่ Cloud นะครับ สลับมาที่ Aerith แล้วก็ Arcane Ward ปึ๊บ เอ ที บี Boost นะครับ แล้วก็จัดการสแปมเวท เราจะเล่นแบบนี้ไปตั้งแต่ อ่า Brutal สอง ถึง Brutal ห้า เลยนะครับ อ่า นี่คือ combo ที่ต้องฝึกไว้ครับ ขอข้ามมาที่ Brutal สอง ด่านที่ เก้า นะครับ เป็นด่านที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเราต้องจัดการ monster ตัวกลาง ไอ้ตัว Savage Grand Horn ก่อนนะฮะ หลังจากที่เรา set up แล้วเนี่ยให้ Cloud ใช้ไฟลาก้านะครับผม เพราะว่าไอ้ตัว Savage Grand Horn เนี่ยมันแพ้ไฟนะครับ อ่า ผมก็จะไฟลาก้า Savage Grand Horn จากนั้นนะครับจะเห็นว่าตอนนี้คลาวกับทิฟ้ามี Limit Break ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะเอาคลาวใช้ Limit Siphon ดูดจากทิฟ้ามา Limit Break ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาทิฟ้าเนี่ยชกไป dive kick ไปก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ว่าเราจะเล่นยังไงเลย ถ้าทิฟ้าเนี่ยพยายามเน้นกดปุ่มสี่เหลี่ยมค้างเอาไว้นะครับ เธอจะ uppercut แล้วก็ได้ เอ ที บี ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ spam dive kick ไปจากนี้ไปก็ได้เหมือนกันครับ Brutal สาม ก็ยังคงเล่นเหมือนเดิมนะครับ มา set up นะครับ Cloud เอ ที บี Boost ทิฟ้าไม่ใช่ เอริส Arcane Ward นะครับผม แล้วก็ เอ ที บี Boost เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้เราต้องคอยส่องดูก่อนครับว่า monster มันแพ้ไฟหรือว่าแพ้อะไรนะครับ ให้กด อ่า touchpad ส่องก่อน อย่างตัวผึ้งตัวนี้มันแพ้ไฟนะครับ ผมก็จะไฟลาก้าด้วยคลาวนะครับผม ส่วน อ่า เอริสเนี่ยก็จะเป็นเควกเหมือนเดิม ส่วนตัวที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะเอาทิฟ้าคอย dive kick ไปนะครับ อ่าพวกกิพวกนี้ก็คือแพ้ไฟนะฮะ ผมก็จะ set up เสร็จแล้วเป็นไฟลาก้าไปนะ โอ้ น่าจะไม่ต้องไฟลาก้าก็รอดเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนกฮูกตัวนี้จะเป็นตัวที่แพ้น้ำแข็งตัวหนึ่งสายฟ้าตัวหนึ่งนะครับ ก็เลือกเอาเป็นบิซาก้าดีกว่านะครับ เพราะว่าบิซาก้าเนี่ยเป็นเวทที่ทำให้ อ่า monster มัน stagger หรือว่าหลอด stagger มันเพิ่มเร็วนะครับ กว่าเวทอื่นๆนะ ถ้าไม่ชัวร์ว่าเป็นอะไรก็เป็นบิซาก้าไว้ก่อนครับผม โอเค มี monster ตัวหนึ่งรอดมาได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้เป็นคลาวนะฮะ ทำการกด Limit Siphon ดูดจากทิฟ้ามาปึ๊บ เก็บนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ Limit Break แล้ว โอเค Limit Break เต็มนะครับ เราก็จะ Limit Break เลย อุ๊ย ตัวนี้เลือดเยอะนะครับ เราจะใช้ combo ทีฟ้าคือสี่เหลี่ยมค้าง Dive Kick นะฮะ สี่เหลี่ยมค้าง Dive Kick เหมือนเดิม Omni Strike เครื่องเปอร์เซ็นต์ Stagger นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมค้าง Dive Kick วนไปเรื่อยๆนะครับ จัดการ monster ที่เหลืออยู่ ขอข้ามมาที่ด่าน สิบ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีด่านอะไรติดและก็จำ step เอาไว้ให้ได้นะครับ ว่าเราจะทำ setup ยังไงบ้าง แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยจะเอาทีฟ้า Dive Kick หรือว่าจะเอาคลาวดูด Limit Break ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ โอเคครับผม Brutal สาม จบไป Brutal สี่ เนี่ยต้องจริงจังขึ้นนิดนึงนะครับ ทีฟ้าต้องใช้บ่อยขึ้นเพราะว่า monster จะเลือดเยอะนะฮะ ด่านแรกเนี่ยไอตัววัวกระทิงตัวนี้นะครับเขาจะ pressure หลังจากที่เขาโจมตีเสร็จ เราก็ต้องหาจังหวะปึ๊บเนี่ย pressure แล้วนะครับ เราก็จะใช้เวท ถ้าเกิดโดนจังหวะดีๆเนี่ยเขาก็จะ pressure stagger ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้อง ใช้เวทบิสก้าเสริมเข้าไปเพื่อให้มัน stagger ครับ จากนั้นเราก็จะเอาทีฟ้ามาไล่ถีบ dive kick เหมือนเดิมครับ ด่านที่สองครับ monster พวกนี้แพ้สายฟ้านะครับ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่มี Magnify ติดให้มันพอดีทุกคน เราก็จะใช้เป็นบิสก้าไว้ก่อนครับ เป็นเควก้าแล้วก็บิสก้าใส่พวก หุ่นยนต์เลยนะครับ ถ้าเกิดโชคดีโดนหลายๆตัวเนี่ยก็จะทีเดียว ระเบิดหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดนแค่ไม่กี่ตัวนะ ผมก็จะ Limit Siphon ดูดมาครับ แล้วก็คลาว Limit Break ทีฟ้าเนี่ยมี buff พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้า buff ใหม่นะฮะไอ้ Unfettered Fury ใช่ป่ะ พอเรา buff ถึงขั้นสามนะครับ จะมีคำว่า Rage and Fall ขึ้นมา แล้วเวลาเธอกดปุ่มสี่เหลี่ยมค้างสองครั้งเนี่ย เธอจะเป็นหมัดจิ้มนะครับ ซึ่งไอ้ท่าหมัดจิ้มแบบนี้มันจะฟื้น เอ ที บี เยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ต้องใช้บ่อยๆไว้ ด่านที่สามเนี่ยต้องระวังไอ้ตัวกลางนะครับ ไอ้ตัว Adjudicator เนี่ยมาถึงเราให้เอริสไล่เควก้าใส่เขาก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดน Reflect สะท้อนกลับได้ แล้วเราก็ไปทำการ Stagger ตัว Adjudicator ก่อนด้วยทิฟ้าครับ ชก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 ไป Focus Strike ครับ Stagger ปุ๊บ โอเค จากนั้นเราก็จะสแปมเวทได้แล้วครับ คลาผมก็จะใช้เป็นไฟลาก้านะฮะ เพราะว่าตัวหยินหยางเนี่ยมันแพ้ไฟ โอเค ด่านนี้ระวังตัวขวานะครับ ตัวขวาเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เวทอะไรไปปุ๊บมันจะดูดเวทนั้นทันทีนะครับ ก็ต้องใช้เวทสลับไปด้วยนะครับ ผมก็จะเควก้าใส่ตัวมูสตรงนี้แล้วก็เป็นบิสก้าอ่ามันจะได้ไม่ซ้ำกันครับ โอเค ผมจะ Unfettered Fury ปึ๊บ จิ้มครับ สี่เหลี่ยมค้างสองครั้ง สี่เหลี่ยมค้างสองครั้ง ได้คลิก โอเค เหลือน้องหมา ดูด Limit Break จากทิฟ้ามา ปึ๊บ เต็มครับผม อ้าว มา Limit Break ไอตัวหมาตัวเนี้ยมันเลือดเยอะ โคตรๆ พอ monster มัน stagger นะครับ combo ของทิฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบใช้พวก True Strike หรือว่าเป็น Rage and Fall ครับ มันตามด้วย Dive Kick ต่อได้แบบนี้นะฮะ หรือว่า True Strike แล้วก็ Omni Fury Dive Kick ครับ อ่า เป็น combo ต่อเนื่องเลย ด่านที่เจ็ดเนี่ยระวังเจ้าหนอนนะครับ มันแพ้เป็นน้ำแข็งก็ให้คลาวใช้บิสก้าไป ถ้าเกิดเราฆ่าช้าเนี่ย อาจจะโดนมันกินได้ครับผม อ่า บิสก้าไปครับ ด่านนี้อ่าระวังตัวที่เป็นลูกตาทางซ้ายมือนะครับ มันมี buff Reflect อยู่ที่ตัวมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นทิฟ้าเนี่ยไป ทำการ Dispel มันก่อน ผมก็จะเอาทิฟ้าไปฟื้น เอ ที บี นะครับ ชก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 ไว้ โอเค จากนั้นเราก็จะไล่เป็น Dispel ใส่ไอตัว ลูกตาตัวนี้นะครับ มันจะได้ไม่สะท้อนเวทใส่เรานะ โอเค แล้วก็เควก้าครับ ด่านนี้ตัวซ้ายมือแพ้ไฟนะครับ พอเรา set up combo เราแล้วปุ๊บให้คลาวไล่ไฟแล้วก็เอริสเนี่ยไล่เควก้าทันทีครับ อันนี้ผมเล่นช้าไปแล้วนะฮะ ช้าแล้วครับ ถ้าเกิดมันเร็วๆเนี่ย ตัวนี้มีสิทธิ์เกือบตายได้เลยนะครับ อ่าอันนี้คือ เลือดเหลือเยอะมากๆ เราก็จะใช้ทิฟ้า สี่เหลี่ยมค้างสองครั้งนะครับ เพื่อเพิ่ม เอ ที บี True Strike Edge and Fall Dive Kick อุ๊ยโดน stop ด้วยครับ อันนี้คือโคตรซวย แต่ไม่เป็นไรเรามี เอ ที บี เยอะนะครับ เราก็จะ ไฟลาก้าต่อได้ เควก้าต่อได้อีกครับ สแปมรัวๆ อืมยังมีตัวรอดมาได้ ด่านสุดท้ายนี่คือด่านที่ยากที่สุดในบรรดา ห้า Brutal ทั้งหมดนะฮะ มาถึงเนี่ยเราก็จะ set up เหมือนเดิม แต่ทีนี้เราจะให้ทิฟ้าบวกกับทอนเบอรี่คิงครับ เพราะว่าทิฟ้าเราใส่ Warding กับ Materia Subversion กัน Dead ไว้ ทิฟ้าก็จะไม่โดนทอนเบอรี่คิงจิ้มตายนะครับ อ่าจังหวะนี้เรารีบปั่น เอ ที บี ขึ้นมาครับ buff Unfettered Fury ไปก่อนครับ อืมผมก็จะสี่เหลี่ยมค้าง dash ไปเรื่อย อ่ะ Unfettered Fury ครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมค้างสองครั้งจิ้ม Dive Kick สี่เหลี่ยมค้างสองครั้ง Dive Kick ระวังกระมังด้วย เออ ไอ้กระมังนี่โดนสองครั้งไปคือมึนเลยนะ ต้อง dash ซ้าย dash ขวาระวังไว้ครับ ท่าอะไร Hopping Mash สักอย่างนี่ ถีบ อ่าเหลือโจ๊กเกอร์ครับ โจ๊กเกอร์จะแพ้เป็นเวทลมนะ ใครมีเวทลมก็สแปมได้ครับ แต่ว่าผมก็จะ ทื่อๆ uppercut dive kick uppercut dive kick ไปต่อ เรียบร้อยครับกับ Brutal สี่ ประมาณไม่เกิน ห้า นาทีก็น่าจะผ่านแล้วนะครับผมสำหรับ build อันนี้ มาถึง Brutal ห้า เนี่ยเราจะมี Magnify ครบทั้ง สาม ลูกเลยนะครับหมายความว่าเราก็จะมีเวทปล่อยเยอะขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็น Fire Ice Lightning Wind นะครับ ซึ่งตัวนี้แพ้ลมอ่าผมก็จะให้คลาวใช้ Aeroga เลย มอนสเตอร์จะเริ่มการ Quake เยอะขึ้นในช่วงนี้นะครับ Stagger ได้ ดู Limit Break Limit Siphon แล้วก็ spam Finishing Touch ด่านที่สองนะครับ เจ้าน้อง G ตัวปัญหาคือ G เนี่ยให้เราหลบการโจมตีของเขาให้ได้นะครับผมพวกท่าที่แบบเป็นสีแดงๆขึ้นมาบนหัวเขานะครับ พอหลบได้แล้วเนี่ยเราถึงจะค่อยสวนกลับเข้าไป เขาก็จะ อ่า pressure นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือโดน Quake ไปทีนึงก็คือว่าหลอด Stagger ขึ้นมาครึ่งแล้วนะครับ หลบครับปึ๊บ สวนแบบนี้นะ เป็นแบบก้าวแรกสู่สังเวียนครับอีโป ถอยมาห่างๆไว้แล้วก็ รอจังหวะเขาชกครับปึ๊บหลบสวนกลับแบบนี้ ถ้าเรา air combo ก็ดีครับ เพราะว่า G เขาจะได้ลอยกลางอากาศแล้วก็จำทำ combo ได้นานขึ้นนะ โอเค รอครับหลบ สวนกับ Stagger แล้วก็เหมือนเดิมครับ True Strike Rage and Fall Dive Kick True Strike ด่านนี้นะฮะตัวซ้ายอึดมากๆมันแพ้น้ำแข็งครับเพราะฉะนั้น set up เสร็จแล้วให้คลาวใช้เป็นบริสตาก้า เพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวทางซ้ายดิสกอกอนนี่นะครับมันต้อง เล็ง จอมันหรือว่ากรามมันตอนที่มันใช้ท่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ buff ทิฟ้ารอไว้ก่อน นี่ครับจังหวะนี้ให้เราเล็งที่จอของมันนะครับเอา dive kick เนี่ยถีบคางมันแต่ว่า ผมถีบไม่โดนซะงั้นครับเพราะว่าอ่าต้องถีบข้างหน้าๆหน่อยครับข้างๆอาจจะไม่ค่อยโดนก็ถีบดีๆนะครับ อ่าผมก็ไม่มีทางเลือกครับก็ต้อง uppercut dive kick ไปหรือว่าใช้เป็นท่าคู่ของตัวละครเสริมก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็แบบบื้อๆไป ทีฟ้าเราติด เอ ที บี Assist ไว้เวลาเรา Dive Kick สองครั้งติดต่อกันนะครับมันจะเป็นการแจก เอ ที บี ให้กับตัวละครที่เหลือสักสองคนอ่ะผมก็จะมี เอ ที บี มาคอยเติมให้ตลอดครับก็ออกไปได้เรื่อยๆเลยครับผม ด่านนี้ไอ้ตัววัวกระทิงนะครับหลังจากที่เขาใช้ท่าเนี่ยเขาจะ pressure นะครับแต่ว่า ตัวนี้เหมือนกับว่ามันจะแพ้ Quake เหมือนกันนะผมลองใช้ Quake ทีหนึ่งนี่คือว่า monster มันแทบจะ stagger แล้วครับอ่ะลองเควก้าดูครับแล้วก็บิสก้าไป อ๋อตัวนี้แพ้ทานาก้าครับเป็นทานาก้าดีกว่า เห็นไหมครับคือเควก้าทีหนึ่งคือ stagger เลย สบายแล้วครับ ไอ้ตัวมังกรตัวเนี้ยมันค่อนข้างเลือดเยอะนะครับผมก็จะ อ่า stagger มันก่อน โอเค two strike ครับ Rage and Fall Dive Kick Two Strike Omni Fury Dive Kick อ่า แอโรกาเสริมไปตัวที่แพ้ลมครับอืม ด่านนี้ให้เราเล็งตัวหนอนทางซ้ายมือก่อนเลยนะครับด้วยการใช้บริสตาก้าของคลาว เอริกก็ เควก้าเหมือนเดิมครับ โอเคทีฟ้า dive kick ทีไป ส่วนตัวเดดไอ้ Dark Claw สิไม่ใช่ Dead Claw นะก็ให้เราหลบจังหวะที่เขาใช้ท่าของเขาอ่ะ เขาจะ pressure นะครับแต่ว่าอันนี้คือเขาโดนเวทมนต์เด้งไปเด้งมาแล้วแล้วก็ถีบ รัวๆได้เลย Sabotender ไอ้ตัวนี้เหมือนกับแพ้ Quake เหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าเกิดเราใช้เป็นแอโรกาเนี่ย เราก็จะทำให้ตัว Sabotender เนี่ยมันถูกดูดมาหาเราได้ง่ายกว่านะครับผมก็จะใช้เป็นแอโรกาดึงมา เห็นไหม เสร็จแล้วก็จะเอาคลาวฟันเลยครับ stagger แล้ว Limit Siphon ดูดมา จบด้วย Finishing Touch ด่านสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ตัวซ้ายมือเนี่ยแพ้น้ำแข็งมากๆนะครับ ก็พยายามสแปม น้ำแข็งไป ส่วนตัวทางขวามือเนี่ยมันติด stone หรือว่าหินได้นะ ถ้าเกิดเขาติด debuff stone เนี่ย เราชกไปเรื่อยๆครับ เขาก็จะแข็งไปเอง เพราะฉะนั้นก็คือเราโฟกัสตัวขวาก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไปเล่นตัวซ้ายก่อนนะครับเขาจะหายตัวไปแล้ว พอ เอช พี เหลือประมาณสักครึ่งหนึ่ง เราก็จะมาโฟกัสที่ตัวนกซูก่อน เดี๋ยวลองดูนะครับ พอชกไปเรื่อยๆเนี่ย พอหลอดข้างล่างสีแดงเต็มเขาก็จะแข็งเป็นหินไปเลยครับ อ่ะเลี่ยงครับเป็นหินซะงั้น โอเค เหลือตัวหนึ่งแล้วก็สบายๆครับผม เพราะว่าคลาวเราติด Elemental ไฟอยู่แล้วนะ ก็ตายยากครับ ที่เหลือก็เป็น บิสลา บิสกา หรือว่าอัลติฟาใช้ Limit Break หรือว่าคลาว Limit Break ก็ได้ครับผม แล้วแต่เลยอ่ะก็เรียบร้อยครับสำหรับ Brutal Challenge หนึ่งถึงห้า ของเรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบิวที่เอามาแชร์กันก็ขอให้เป็นแนวทางการเล่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีแนวทางหรือว่าความถนัดความชอบไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าอาจจะมีเวลาฟาร์มไม่เท่ากันก็เลือกเอาวิธีที่ตัวเองถนัดดีกว่า ผมก็เอามาแชร์ให้ดูว่าเออโอเคมันเล่นแบบนี้ประมาณนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผมหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เลยนะฮะวันนี้ผมมาลิสลาไปก่อนสวัสดีครับ